ครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม suntec ที่ใช้กับ น้ำมันเตาหรือเป็น burner oil ตัวนี้จะอยู่ในจะอยู่ในเสื้อแล้วก็ตัวนี้จะรับแรงมาจากแกน ของ blower ใบ blower มาอีกทีหนึ่ง เพื่อมาขับปั๊มให้เกิดการสร้างแรงดันแรงดันน้ำมันเตาสูง ไปฉีดที่หัวฉีด แต่ตัวเนี้ยปั๊มตัวเนี้ยเสีย อาการเขาคือไม่สามารถสร้างแรงดันสูงไปส่งน้ำมันเตาไปที่หัวฉีดได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวผมก็จะพารื้อตัวนี้ดูครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เปิดออกมาสิ่งแรกที่จะเจอก็คือตัว ตัวนี้คือตัวกรองน้ำมัน คือ ก็อย่างที่บอกไปครับปั๊ม suntec เนี่ย เขาต้องสร้างแรงดันน้ำมันที่สูงมาก มันช่องว่างในตัวปั๊มเนี่ยมันก็จะแคบและ น้อยคือช่องว่างเคลียร์มันน้อย มันก็เลยต้องการน้ำมันที่สะอาด ถ้าน้ำมันไม่สะอาดเนี่ยจะทำให้ตัวปั๊มเนี่ยของเขาสึกเร็วได้ สึกเร็วมาก ก็ ต้องมีกรองอีกชั้นหนึ่งเหมือนกัน คือดักตะกอนชิ้นใหญ่ๆออก แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ น้ำมันเตาจะเดินทางมาถึงตัวปั๊มถึงฮีเตอร์เนี่ยก็จะมีน้ำมันมีจุดกรองน้ำมันเป็นจุดๆด้วยเหมือนกัน อีกหลายจุด ส่วนชุดด้านบนตัวนี้จะเป็นชุดตัวปรับ หรี่น้ำมัน ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ อืม อ่า ผมเจอปัญหาแล้วคร่าวๆ ก็เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้ผมยังไม่ได้รู้เรื่องของตัวเสื้อว่าเสื้อเขาสึกมากน้อยแค่ไหนนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นณตอนนี้ คือตัวลิ่มละ ลิ่มเขาสึก สึกมากเลยอะ คือตัวนี้มันต้องยึดติดกับ น่าจะโดนไอโอ้โห ลิ่มมันสึกเป็นบ่าไปแล้วอะ เนี่ยมุมนี้ชัดเจน มันแหว่งหายไปจวนจะหมดลิ่มของมันอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่าประเด็นตอนนี้ที่มันเสียเนี่ยมันเกิดจากลิ่มตัวนี้แหละที่มันสึก สึกจนไม่สามารถพาให้เฟืองปั๊มเนี่ยไปได้ในกรณีที่ ปั๊มเจอแรงหนืดเยอะๆซึ่งสร้างสร้างแรงดันเยอะๆมันก็ต้องใช้แรงมันก็จะรูด เฟืองไม่หมุน ปั๊มก็ไม่ทำงาน เมื่อปั๊มไม่ทำงานมันก็ไม่มีแรง เพราะดูจากส่วนอื่นแล้วก็ไม่ ไม่สึกหรอเท่าไหร่นัก ไม่เป็นรอยอย่างชัดเจน อ่า แล้วก็มี ที่มันจะเยอะๆหน่อยก็มีตัวนี้ครับแกนเพลา คือสึกแล้วแบบ เอานิ้วเอาเล็บจิกๆเนี่ยมันก็จะสะดุดนิดนึง วัดเทียบเดี๋ยว ตัวนี้ก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แต่ดูส่วนที่มันคลอดลงไป โอ้จ้ะ สิบจุดแปด สิบจุดแปดห้า หายไปจุดหนึ่ง ห้า ก็พอรู้สึกได้ก็เห็นเห็นลักษณะไหมครับ มันจะคอดคอดอยู่ แต่ผมมองว่าคือถ้าเกิดมันคอดอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้ปั๊มมันใช้งานได้อยู่และอยู่ๆมันก็ไม่มีแรงดันเลย ซึ่งมันผิดปกติวิสัย ถ้ามันคอดอย่างเงี้ยแล้วมันค่อยๆคอดไปเรื่อยๆแล้วปั๊มค่อยๆเสียแรงดันไปเรื่อยๆจนจนมันคอดเยอะ อันนั้นก็น่าจะเกิดจากพวกนี้ ผมก็เลยตีประเด็นว่ามันน่าจะมาจากตัวลิ่มตัวนี้เป็นหลักมากกว่า ก็เดี๋ยว ต้องลองทำดูครับ แล้วก็ลองเทสดูว่าเป็นยังไง ตัวปั๊มที่เราซ่อมผมก็มาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ ก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ เน้นนะครับตรงเฟืองตรงนั้นมันต้องใส่ลิ่มที่แน่น แน่นพอดีแม่มันขยับได้ถ้ามันขยับได้เดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาอีก ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ